Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me.
ก่อนอื่นต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำ Game Free หนึ่งเกมที่ตัวนี้ทาง Ubisoft ได้แจกนั่นเอง ก่อนอื่นนะฮะเราก็เข้ามาที่แอปนะฮะของ Ubisoft กันก่อนนะครับ แล้วก็เข้ามาที่ Store นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ นี่นะครับก็จะเจอนะฮะรับ Ghost Recon ฟรีก็คลิกเข้าไปเลยนะฮะแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ นี่นะครับ กดตรงนี้นะฮะซื้อเลยอ่านี่นะฮะก็จะเข้ามาหน้า Tom Clancy Ghost Recon แล้วนะครับ ก็กดรับไปเลยฟรีๆนะครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าตัวเกมก็จะเข้าไปอยู่ในคลังของเราแล้วนะครับ หรือว่าเราจะเข้ามารับในเว็บไซต์ของ Ubisoft เลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะฮะ ก็เลื่อนลงมาด้านล่างครับ ก็คลิกเข้าไปตรงนี้นะฮะ รับไปเลยฟรีๆ นี่นะครับเกม Ghost Recon นะฮะ ก็ขึ้นใน library ของผมแล้วนะฮะ อ่าถ้าใครยังไม่ขึ้นแบบนี้นะครับ ก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะฮะ ฟรีเกมนะฮะ คลิกเข้าไปตรงนี้นะครับแล้วแล้วก็กดเข้าไปตรงนี้เลยนะฮะ อ่า Tom Clancy Ghost Recon นะครับ อ่า ตอนแรกนะฮะเขาจะให้เรานะฮะรับนะครับมารับตรงนี้อีกทีนะถ้าใครมันถ้าใครไม่โชว์ขึ้นในหน้า library หน้าหลักของเรานะฮะมากดรับตรงนี้อีกทีนะฮะอ่าถ้ากดรับเสร็จมันจะขึ้นดาวน์โหลดตรงนี้นั่นเอง ก็รีบๆกันหน่อยนะ เพราะว่าจะหมดเขตในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนะฮะอ่าก็เวลาทุ่มตรงนั่นเอง ก็โอเคครับ ยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ